ถ้าพี่เบื่อมากมาเอายาฮอร์โมนในตัวของนางมีคนต่อไปนี่ชื่อว่า อาเจกุหลาบ จะบอกให้ทราบให้ฟังพี่ ไอ้ดมก็อยากเห็นนางมากตำสากอย่างนั่งมือ ไม่สำรอดสำเร็จไม่สำเข็ดสำลาบคนต่อไปชื่อกุหลาบเขาเป็นเมียเสียสำเริง เมียเสียสำเริงเนยดมนี่จีเล่าเนื้อไม่ให้สำเกิน เลือ สำหาเลอนา ผูกชักฟังเทียนฟังเทนฟังชี เจ้กุหลาบนี่เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน ลูกชายชื่อปังปอน แล้วก็มีลูกอีกคนหนึ่งชื่อว่าพระปิง ให้ฟังพี่แม่งามโชมให้ฟังฉัน เจกุหลาบนี่เมียเสียสำเริงพ่อแม่ของเสีย ปังปอน เสียปิงไม่ได้แต่ทำเป็นพระ ปิง มึงก็เลยเจ็บพากีกากินหัวกู เป็นแม่ของปังปอนเป็นแม่ของพระปิง มีลูกผู้หญิง ก็เข้าใจกัน ลูกสาวนั่นหนอชื่อนอสอกุ้ง ก็สวยถูกใจ เกิน แม่ กุหลาบนี่เป็นแม่ของปังปอนเป็นแม่ย่าของน้องบูมเป็นแม่ของพระปิงเป็นแม่ของนอสอกุ้ง
แกรู้หมดเลยเนาะ
กุ้งเป็นผู้ชายเนี่ย โอ้ขอโทษครับขอโทษ ผมไม่ได้คลำดูผมก็เลยไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย <laughs> ขอบคุณเด้อโอ้ยกุหลาบ ใจดีสมชื่อหอม ลูกมดกันมดนี่กูก็จะคบได้แต่ก็กุหลาบนี่แล้วว่า ประตุยก็หายลัดก็หาย ลัดก็ดีแต่ปากจะงุนอย่างนี้ไม่ได้ย้อนจากบาทเดียว
แกเห็นแล้วนี่
เอา
ฮะ
คนเอาถุงขยะไปทิ้งให้นะ กูพิษสังเกตตั้งแต่กูเหม็นหึงละ
ยังร้องดอกเนื้ออย่างงี้ อย่างงั้นพี่อุดมจงบอกลูกพ่อแปลกแม่สี คนที่สี่ว่าชื่อไอ้ยังไง
คนนี้ละกูมีหวัง กูมองไปละเห็นเด่นเห็นชัดกูมีหวังกว่าเขาเลยคนนี้
อันว่าฉาบไม่เป็นชิงเขาเป็นหญิงหรือเป็นชายอย่าบอกให้โคดคือยังงูเขาว่าคนที่สี่เป็นผู้ไอ้อย่างงามมา ได้เขาแจกอย่างป๋าใจเรือเขาพายอย่างป๋าจอดจงเราออกไปให้ตลอดทั้งคู่ซ่อนนอนประจำซ่อนนอนประจำป๋านายป๋าเจ้าแต่คนละตาอย่างป๋าเผา และป๋าจีถ้าแก้มปอกบอกได้ว่าน้องจีให้ทองคอ บอกมาให้หมดอย่าปดอย่าปอตลอดคู่นอนนก่อนทองคำมา ถ้าแม่นรู้แท้ก็อย่ามาทิ้งอยากรู้ชื่อจริง จึงได้มาถามถ้าแม่นอยากได้เต่าทองของน้องไปเทินก็เล่ามา ที
ว่ามาที่คนสุดทองน้องสุดท้ายชื่อว่าเสียวอง
โอ้คนนี้
จะเล่าก็น้องนั่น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 แหละคนนี้ พี่จะเล่ากันก็เธอไม่มาตื่มไม่มาแถม ไม่ต่ำต่ำลดลดไม่ทดทดลองลองคนสุดท้ายชื่อหวองชอบทำแต่ของแหลม
แกไม่กลัวเจ็บมือนี่
ๆของตู่ของขดอะไรนี่หวองไม่คำแต่หวองชอบทำแต่ของแหลมๆเมียแกชื่อแหลมมึงก็รับมุกกูมึงไปไหน
แกไม่กลัวเจ็บมือนี่
คำแต่ของแหลมๆเนยดมนี่จีเราเนื้อไม่ให้เอินนา ลังงาลังแย่ดงใจดักใจมักใจดองคนต่อไปเสียวอง คนใจใหญ่นิสัยใจดี จักจะได้กินเขาหรือไม่กินเขาไอ้ดมนี่เรา ฉันทำนาปีแต่ว่า แหลมก็หวงนี่หนอเขาเป็นแม่เป็นพ่อนอโซนาง ปลัง โอ้ยกูหาบทวายาก คนนี้นี่คือเจ๊แหลม เจ๊แหลมชอบกินผักแว่น เพราะผักแว่นหวงน้ำ ขอบคุณเนอเจ๊แหลมเด้อไหนนาปลังคนไหน ขอบคุณงามสกรรมสกุลเมียแกงามปะนี่แกยังทำตาเปรี้ยวตาหวานใส่มึงน้อยหนุดเด้อ ทำตาหวานใส่มึงเยิ่มกูเห็นหลายทีแล้วกูไม่อยากเล่าแหลมเฉยๆ
โอ้ยแกพูดยังไงเดี๋ยวก็ผัวเมียเขาทะเลาะกันดอกดีนะ
ทะเลาะเอาเถอะไอ้เรื่องเสือในผัวเมียรบกันมึงก็รู้กูถนัด กูทำสำเร็จหลายงานแล้ว
แกอยากโดนขวดขว
มึงไม่ได้เขานนโพแดงก็ย้อนกูเสือนว่ามึงเป็นเมียลงไม่พดนี่ <laughs> เมียเขาหึง การแสดงเด้อ ครับ อย่าไปถือไปสา เอาว่าส่งดวงวิญญาณให้ปู่แปลกย่าศรีซะวันนี้ นายหลานย่านี่ก็เปรียบเหมือนลูกศิษย์ฉัน ลูกชายฉัน บรรเจิด เถิดเทิงนี่เคยร่วมงานด้วยกัน เขาจ้างมาอีกงานหนึ่ง แต่ว่าเงาะเห็นพ่อมาเล่นกับพ่อ เดี๋ยวฉันเอาเล็กโทนช่วย เงาะมาช่วยกด ตบรางวัลให้เงาะดา อ่ะ ว่าเพลงส่งดวงวิญญาณซะ ให้ป้อแปลกกับแม่ศรีไปเจอกัน
ว่าอรนุชก็จะขอส่งดวงวิญญาณลาพ่อแปลกแม่ศรี ที่ตายก็ขอให้ดวงวิญญาณพ่อแปลกแม่ศรีนี่จงได้ ดอกนาดวงวิญญาณพ่อแปลกเอ้ยแม่ศรีเอ้ย จงไปสู่วิมานเนอ ด้วยกุศลผลบุญอันอบอุ่นอยู่เสมอ ขอให้ดวงวิญญาณพ่อแปลกแม่ศรีจงไปสู่สุคติ ทั้งบารมีให้มาละเน่
ไทย ไทย แกมาแต่ไหนลุงรัตน์เอ้ย
ไม่ดูทดดูลองบรรเขากองดูลานด้วยกุศลศีลทานให้ตามชะลอดูแล ชะลอดูแลวันนี้ลูกหลานฝากอะไร ขออย่าให้ดูวิ่ง เอ่ยดูแลนะ วันนี้ลูกหลานทำบุญอัฐิให้ก็ขอให้ได้ตามต้องการ ด้วยกุศลศีลทานว่าเวรกรรมไม่ต้องเกี่ยว ขอให้ดวงวิญญาณพ่อแปลกแม่ศรีจงไปอยู่สนุกอย่างชื่นบาน วิญญาณอย่าได้ห่วงบ้านนา ห่วงเรือนเที่ยว ไปเอาสวรรค์วิมานทองเป็นบ้านเรือนแทน
ไปเอาในสวรรค์นะดอกเนื้อวิมานทอง ดอกนาปู่แปลกเอ้ยย่าศรีเอ้ย เป็นบ้านเรือนแทน ให้ไปถึงสวรรค์นะดอกเนื้อวิมานแม่น ให้เอาสวรรค์เป็นบ้านเรือนแทน เรือนฉันและเรือนเธอ เอ้ย ดอกเนื้อเรือนเธอ ถ้าลูกหลานไม่นับถือ ถ้าลูกหลานตั้งจิตวันนี้อุทิศบุญนี้ปู่แปลกย่าศรีจงมารับบุญเนอ รับบุญเนอ ขอให้เจอผลบุญนาเนอ ไม่ใช่บุญโนมา บุญนาเนย ปู่แปลกแกเป็นไทย ย่าศรีใจแกเป็นทาน ตายไปแล้วต้องไปสวรรค์ ญาติของเธออุทิศบุญเป็นแถว วันนี้ลูกทั้งสี่คนนะ ก็สร้างกุศลนะ ส่งไปแล้ว ปู่แปลกย่าศรีเอ๋ย จะเกิดชาติไหนนั่นหนอ ให้เกิดมาเป็นแม่พ่อคุณกุหลาบทุกชาติไปเลย อ่ะ อีนางส่งดวงวิญญาณ ลุงรักแกจะถอยรถมาทำไมอีกนั่นน่ะ จอดอยู่เฉยๆ เบิ่งก็ได้ดอก กลัวเขาไม่รู้นี่ว่ามีรถ
ว่ายากระรงพิลีพิไร น้ำตาพังดังสาย และน้ำแม่ศรีเอ๋ย พ่อแปลกเอ๋ย
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน เสี่ยใหม่ ยาวลิต ใครล่ะเนาะนี่นะ
ขอสิ้นบาปสิ้น ขอสิ้นบาปสิ้นบุญนะ เมื่อพ่อแปลกแม่ย่าศรีสิ้นไป และนาพ่อแม่เอ๋ย ขึ้นถึงขั้นชั้นวิญญู ลูกหลานมาทำบุญให้ ขอให้ท่านได้รับรู้ ขอให้หมดมลทินว่าสูญสิ้นในวิญญาณ ให้นางฟ้าลงมาบรรจบให้ได้พบนพไลไปถือกำเนิดเกิดใหม่ อายุวรรณะสุขะพละ วรรณะสุขะพละ พาเลี้ยวพาลดท่านก็ไม่พาทดนะ หนอพา
รัชนีกองกลาง สวัสดีครับ
ทุกข์โศกขออย่าประสบให้ได้พบ วังปรางปราสาทวิญญาณอย่าได้พลาดสวรรค์ชั้นดุสิตอันประเสริฐ
บุ๋มสตูดิโอสวัสดี
ด้วยผล
แสดงอยู่บ้านปอพานนะครับ
บุญกุศลขอให้พ้น
บ้านปอพาน อำเภอโชคชัย
หมู่มารเถิด
บุญอัฐิ
ขอให้
พ่อแปลกแม่ศรีนะครับ
สถานทิพย์ชั้นวิมานทอง
นมัสการพระอภิวันนะครับ
เอ๋ย ไว้เที่ยว และเนอไว้ชาน ขอบรรจงส่งวิญญาณ
สากลเข็มแก้ว สวัสดีครับ
ดอกนาปู่แปลกนาย่าศรีเอ๋ย ผู้วายชนม์
ลูกโรส สวัสดี
เหมือนกู้ไส้กู้สาบให้ปู่แปลกย่าศรีนี่ว่ามารับเอากุศล
นนท์มะนาว
ไว้เป็นทุนสำรอง เหมือนมีเงินทองเอาไว้ใช้
มาให้กำลังใจ
ไม่ต้องคิดสวิตสวย ท่านนี่ลอยไปสวรรค์ไปเป็นเทพเทวัน มีเวียงวังสว่างไสว วังสว่างไสว ไม่มีใจพิศวง บุญกุศลดลส่ง
บุญชู แปลกสันเทีย
ให้เสวย ให้เปรมปรีดิ์กระปรี้กระเปร่าทั่วตำเขา ปนกะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
แผ่นดินมนุษย์มนามัน
แสดงอยู่บ้านปอพานนะครับ แสดงอยู่บ้านปอพาน
ให้ตัดบ่วงห่วงทางบ้านเลี้ยวลอยทะยาน
ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไปเทวโลกพ้นจากทุกข์ มีสุขเลิศล้ำบนชั้นเทวา
ธนากร ทองสม สวัสดีครับ ขอบคุณโดโดมิวสิกครับ
เลย
ว่ามีคมมาละนะมีครูขอกล่าวไขไหว้ครู และนาครูนกน้อย ครูเรไรตะปู่เจ้าบ้าน ปู่แปกย่าศรีเอ๋ย ผู้มีคุณ ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาเสริมส่ง ค้ำจุนให้ฉันมีมูล มีเขา มีกาว มีคาลา อย่ามีมารมากั้นมากาง กุ้งนางคือน้ำมกร ไหว้บิดามารดอนและอินทร์พรหมยมกาล พรหมยมกาลปืนสั้นมาไกล อย่าให้ชายได้มากาย เอ่ยมาเกย มีต้มแกงมีข้าวกิน ใครได้ยินว่าเข้าการให้สำเนียงเสียงฉัน ว่าเพลงเก่าก็เข้าเกณฑ์ ให้ครูตามแลของนางหล่อนมาช่วยตอน ที่นางเล่นให้ฝ่ายชายมันตาลาย อย่าให้มันแลเห็นของอีนางเลย
เอ้ย ให้ฝ่ายชายนี่มันได้เลเลยนะ ครูนาปู่เปกนาย่าศรีเอ้ย ว่าเห็นของอีนางเลย ทีนี้จะไหว้คุณครูนี่รู้ไปตามเคย ไม่พูดให้นางลวกงามเมื่อยนางหนี ไหว้คุณพุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง ให้ได้จับขาทางป้อนหน่วยกล้วยตานี หน่วยกล้วยตานี ไหว้ครูนี่ไอ้นายเนอะไม่ใช่ตาหนุ่ม ตาอาเนย วันนี้จะขอไหว้ครูไหว้ปู่เปก ไหว้ย่าศรี ว่าโบกขอลุงสำคี ไหว้ย่าศรีก็รู้สำคัญ วันนี้เล่นนี่แต่นานตัวฉันไม่เคยสำคิด วันนี้ก็คิดเป็นสำคัญ นางหลังนางหน้าให้ฉันชนะ กุ้งนางนั้นกลับถึงคณะ ให้ได้กระหน่ำกุ้งนางเนอ
ยายชายเล่นข้าในว่าอาย องค์พระนารายณ์พระพิฆเนศ จะเต้นรำมากระสำรวมประสบแต่ความมาสำเร็จให้ช่วยกุ้งนางทุกคณะ เจ้าศิลปะทุกแขนง มีบริกรรมทำกลางมาทำกลางทำกลาง อย่าให้มันได้กุ้งนางไปต้มยำทำแกง ยำทำแกงแอบแฝงทำเกินจนผู้ชายมันทำเขินนะ ถ้ามาเกอ ครูช่วยบันดาลสู่มันได้ อย่าให้ผู้ชายมันดี ขอกราบการอัญชลีคุณบิดรมารดา ลูกมาบรรเลงเพลงโคราช อย่าให้ติดขัดสักยามนะ อย่าให้ฝ่ายชายมันได้กุ้งนางไปต้มไปยำ เนื้อ
คราวนี้เพราะว่าเพลงโคราชเกี่ยวกับชีวประวัติปู่แปลกย่าศรีเสร็จ ก่อนที่เราจะแห่อัฐิไปบรรจุที่กำแพงวัด เราก็เอามาเปลี่ยนบรรยากาศ เอาแบบผ่อนคลาย เอาแบบสนุกสนาน กลุ่มผู้นำของเราก็มาช่วยในงานนี้หลายคนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่เป็ด กลุ่ม สอบต. ผู้ช่วย แล้วก็ ผอ. ต้น ท่านก็มานั่งให้กำลังใจ มอบผลงานเพลงส่งดวงวิญญาณในแนวเพลงพายฮัก ให้แด่ลูกหลานของปู่แปลกย่าศรีก่อน ขอให้ทิพย์วิญญาณของปู่แปลกย่าศรี จงมารับเอากุศลผลบุญที่ลูกหลานทุกคนอุทิศให้ ขอให้วิญญาณของท่านสู่สัมปรายภพ สู่ทิพย์วิมานทองเด้อ เกิดชาติหน้าชั้นใดก็เกิดมาเป็นคู่กัน เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายของลูกหลานทุกคน ทีมงานอุดมโชคชัยก็ขอกราบสวัสดี FC ทางไลฟ์สดด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมทางไลฟ์สดอุดมโชคชัยนะครับ วันนี้แสดงอยู่บ้านปอพานนะครับ ปอพาน อำเภอโชคชัยนะครับ งานบุญอัฐิปู่แปลกย่าศรีนะครับ อ่ะ รับฟังจากน้องอรนุช หมอเพลงแม่ม่ายผัวตายยังไม่มีผัวใหม่ อาจจะได้ผัวใหม่บ้านปอพาน เพราะว่าปู่หวาดแกเพ่งเล็งเอาไว้แล้ว เหรอ โหล หนึ่ง สอง ใส่เอ็กโคให้จักหน่อย โหล
มอบให้ลูกๆ หลานๆ ของปู่แปลกย่าศรีทุกๆ คนนะคะ มอบให้คณะท่านผู้นำด้วยนะคะ พ่อจ๋าแม่มาลาลับดับสูญ สิ้นบุญแม่ไปลูกสุดอาลัย สุดเหลือรำพัน พ่อจากไปแล้ว จากไปจนชั่วนิรันดร์ ขอให้ดวงวิญญาณพ่อแปลกนั้นสู่ดาวดึงส์ แม่เหนื่อยไม่ล้ามาทั้งชีวิต คิดถึงคุณแม่ ลำบากยากแท้แม่ไม่คำนึง สิ้นบุญแม่แล้ว มานั่งพอแก้วลมตึง ลูกขาดที่พึ่ง เสมือนดังเรือขาดพาย หลับเถิดนา พ่อแปลกจ๋า หลับให้เป็นสุข หลับเถิดนา แม่ศรีจ๋า หลับให้เป็นสุข ไม่ต้องห่วงลูก พ่อจงหลับให้สบาย ลำบากมาพอแล้วหนอแต่ไหนแต่ไร เลี้ยงลูกทั้งหญิงทั้งชาย เติบโตมาจนบัดนี้ ลูกขอกราบลงที่ตรงรูปพ่อ ผู้มีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่เหนือปฐพี ขออธิษฐาน หากแม้นว่าบุญลูกมี กี่หมื่นกี่แสนล้านปี เกิดอีกทีขอเป็นลูกพ่อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ จากคุณพี่ จากลูกหลานของ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ ฮะ โอ้ พี่เลิศ ขอบคุณพี่เลิศด้วยนะคะ หลับเถิดนา พ่อแปลกจ๋า หลับให้เป็นสุข หลับเถิดนา แม่ศรีจ๋า หลับให้เป็นสุข ไม่ต้องห่วงลูก แม่จงหลับให้สบาย ลำบากมาพอแล้วหนอ แต่ยังไม่ตาย เลี้ยงลูกทั้งหญิงทั้งชาย ร่ำรวยมาทุกคนนี้ ลูกขอกราบลงที่ตรงรูปแม่ ผู้มีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่เหนือปฐพี ขออธิษฐาน หากแม้นว่าบุญลูกมี กี่หมื่นกี่แสนล้านปี เกิดอีกที ขอเป็นลูกแม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเสียงปรบมือและก็รางวัลน้ำใจที่ท่านมอบให้ ขอให้เงินที่ท่านให้มาไหลกลับไปเป็นหมื่นเท่าพันเท่า พระคุณเจ้าท่านเทศน์ไว้ว่าบุญจะสำเร็จด้วยการให้ทาน อยากให้ปู่แปลกไปเจอย่าศรีบนวิมาน ลูกหลานปู่แปลกย่าศรีต้องมาให้ทาน ทานไม่จำเป็นต้องทำแต่กับพระ ทำกับหมอเพลงก็ขึ้นสวรรค์คือกัน ให้เชื่อฉัน ฉันบวชมาจนหม้อไม่มีไก่แกงแล้ว ฉะนั้นลุงหลัดแกรู้จักมาทำทานเบื้อง <laughs> นาย พ่อว่าใช้ไมค์ตัวนั้นดีกว่า มันจะได้ไม่หลอกเสียง อันนี้เอาไว้พูด มาอีกแกะกุหลาบ โอ้ย ขอให้ ถ้าถูกรางวัลที่ 1 หรือว่าถูกรางวัลใหญ่ ฉันจะมาเล่นเพลงให้ปู่แปลกฟรีเลยเด้อ จะไม่ต้องที่ 1 ที่ 2 ก็ได้ จะมาเล่นให้ฟรี แล้วฉันก็จะพาแม่กุหลาบนี่ไปเลี้ยงฉลองอีกวันหนึ่ง ไม่ให้พ่อเริงไปดอก
ของอุดมโชคชัยนะครับ ถ้าท่านอยากได้ทีมงานของอุดมโชคชัยต้องโทรมาที่เบอร์ 0898643200 นะครับ ขอประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเล่าสู่ผ่าน YouTube นะครับ เจ้าภาพอยากได้เพลงโคราช ไม่ว่าจะเป็นเพลงโคราชสี่คนธรรมดาพื้นเมือง เพลงโคราชย้อนยุค เพลงโคราชซิ่งนะครับ เพลงโคราชประกอบอิเล็กโทน ระบบไฟแสงสีเวทีลอย มีทุกอย่างนะครับ รำวงย้อนยุคก็มีนะครับ ก็โทรมาติดต่อกันเสียแต่เนิ่นๆ นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ